มาเลยมาเลยมาเลย <laughs> ดูเด็กเชียร์ สีมาแล้วครับ <laughs> ครับผมชมต่อจากคลิปที่แล้วนะผมนี่ เอฟ ซี ตัวยงนั่นแหละอีกคนนึงไปไหนเนาะอีกคนนึงเนาะ ไปโรงเรียนนะ อ๋อ พี่สาวคนสวย เอฟ ซี ตัวยง นี่ครับตอนนี้ก็กินสับปะรดกับคุณแม่อยู่นั่นแหละ แม่พลอยทอง อืม
มันใกล้ยังไม่ได้กิน
อืม
ดุ้งดุ้ง
มันมีขอเลยจะขอกินน่ะ <laughs>
อะไร
เห็นพ่อควาญกินอ้อยปอกอ้อย อยากกินด้วย
ก็ยัง
พ่อควาญก็จัดทรงผมให้ด้วย เออเขาเรียกรวมมั้ยนะ เป่านกหวีดให้สัญญาณแล้ว ลงสนามได้ลงสนามได้
รวมพลรวมพล รวมพลแต่ลุงพลไม่ได้มาไปนะพี่
ลงสนามได้ครับผม ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวก็จะให้ช้างเด็ก กับช้างแก่ได้กินก่อนนะครับผม
มาแล้วนะ อ่ะคุณยายเอาไปให้เลย
พร้อมทรัพย์ <laughs>
อันนี้ขอให้แม่
ไหนพี่ดูหน่อย โอ้
กล้วยแฝดให้แม่พลอย
เฮ้ยกล้วยแฝด มันแฝดแบบ เรียบๆเลยมันไม่ได้แฝดแบบเป็นล็อกอ่ะมันเออมันอันเดียวใหญ่ไปเลยอ่ะดูครับ
จากอันเดียว
<laughs> มันก็แปลกเหมือนกันนะ
ไม่เคยเจอ
<laughs> แปลกเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าใครไม่เคยเห็นเนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะที่แบบเป็นแฝดแบบเนี้ย
คือครั้งแรกของชีวิต
ดูไหม ดูน้องโอ้มงคลกินนมเลยมงคล เออครับผมเห็นไหมรู้งานรู้งาน กลัวไม่ได้กินนี่หวัดดีไว้ก่อนเลยเห็นไหมเอออ่อนน้อม <laughs> ไอ้หนุ่มผมยาว ยังไง ไม่มีใครแย่งถ้าไม่แข็งนี่เขาก็กินปกตินะครับ ไม่ได้กินไวอะไรก็รู้เหมือนกันนะถ้าให้แข็งนี่ก็ไวเหมือนกัน อ๋อเนี่ยน้องใหม่นะครับเนี่ยเชือกนี้
รู้ว่าสองครับ
จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรเห็นเขาเรียกว่าเป็นชื่อแบบฝรั่งหน่อย กินเต็มที่เลยพร้อมทรัพย์นะช้างเด็กเขาให้กินก่อนนะครับช้างเด็กช้างแก่
ยายให้ช้างตกมันตัวนึง
โอ้มงคลกินหมดก่อนแล้วมงคล
โอเค ขอเจ็บ บริษัท
อ๋อดอนนี่นะผม น่าจะเป็นสีดอ
มันมีบอกก็จะเปลี่ยน
น่าจะเป็นสีดอนะผม มงคล มงคลบอกขออีกขออีก ครับ โอ้ถือถือตะกร้ามาส่งนะครับเนี่ย
คุณครับผม ครับ
ซับกินนมไหมก็ถาม กินนมไหมก็ถาม <laughs> ไม่รู้ได้กินหรือเปล่า <laughs> ดูโอ้ แต่ก็ได้เลยได้กินเลยแต่ว่า คือเขาไม่ค่อยถนัดนะครับผม
ถ้ามัน อันนั้นแล้วมัน กลัวมันกัด
กัดขวดแตกอีก
แตกอันตรายอีก โอ้ยเอาไปเอาไปไว้ไปกินโต๊ะนู่นละ
ขายเหมือนกันนะคะทั้งขนมขบเคี้ยว
ยายนวลจันทร์นะครับเนี่ย ยายนวลจันทร์คุณยายทองคูณเนี่ยยืนใกล้กันเลย
พอได้ น้อย
ของสัตว์ประควานก็ทบทวนให้อยู่ตลอดนะครับผม น้องใหม่มาเลยมาแสดงความสามารถเลยเนี่ย นี่ครับผม ชื่อว่าน้องดอนนี่นะครับผม
ดลมเด้อเด้อ
มาเลยแสดงความสามารถให้เราได้ดูเลยนะครับเนี่ย
น้องเบิด โอ้ยครับโอเคครับน้องหมดลมเดี๋ยวจะให้น้องแถมฮูลาฮุกอีกสักครั้งหนึ่ง อ่ะ น้องดอนนี่นะคะก็พกพาความสามารถมาด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขาเรามาดูมาชมไปพร้อมๆกันนะคะเฮ็ด
สี่ปีหรือเปล่าตัวเนี้ยเห็นคุณลุงบอกว่าน่าจะสี่ปีนะครับผมอายุ
ถ้าเป็นก็ต้องเป็น เอาน้องเอา แน่ เอาให้โอกาสให้โอกาสเอออ่ะจืดจืดจืดอ่ะจืดจืดจืด
ดูครับเก่งอยู่นะผมโอ้นั่งลงด้วยเนี่ย เอ้ย เก่งโอ้ย
อ๋อ
เก่งเก่ง
เฮ็ดกับเป็น ไหนฟักหนึ่งเลย มันเฮ็ดกับเป็น เบิ่งเบิ่งง่วงเด้อค่ะง่วงกับกวักคุณนะ เอา อ่าเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกขึ้นอ่าลุกขึ้นลุกขึ้นเออลุกขึ้นลุกขึ้น
เก่งมากเก่งมาก
อ่า อ่าพอแล้วลูกพอแล้วอ่ะ ขอบคุณครับ นี่นะแถมนะฮูลาฮุกนะโอ้ย <laughs> เก่งนะอ่ะ อ่าเมื่อสักครู่นะคุณ
โอ้เก่งมากครับผมดอนนี่นะ
พี่มาลีนะควานจอยเอาอาหารให้น้องดอนนี่
ดาวดวงใหม่แห่งวังทะลุ
อ่าหนึ่งร้อยคะแนน
ครับเดี๋ยวจะมีการแข่งกินอาหารอีกนะครับผม นี่ระหว่างน้องมงคลกับน้องพร้อมทรัพย์นะครับ
วาน
อืม
ครับผมเอาเร็ว บกมือมาเร็วบกมือมา
วันนี้นะ
บกมาสูงเร็ว
คนจะมารวมตำแหน่ง
บกมาสูงสูงสูงเร็วครับบกมือมาเร็วสูงเร็วสูงสูงของ เออสูงเร็ว
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าใครจะชนะครับผมระหว่างมงคลกับพร้อมทรัพย์นะครับ
สองปีสี่เดือนกับสองปีห้าเดือนนะฮะจะมาแข่งกันทานอาหารนะให้แม่แม่ เอฟ ซีได้ชมความน่ารักของน้องนะไปพร้อมๆกัน
มงคลนี่เป็นพี่พร้อมทรัพย์หนึ่งเดือนนะครับ
ควานไม่ควานนะหนึ่งนะเชียร์มงคลกดสองนะกดกันเข้ามาเยอะๆนะมาให้กำลังใจสองเด็กชายนะฮะ รูปร่างสัดส่วนใกล้เคียงนะอาจจะพร้อมทรัพย์อายุน้อยกว่าหนึ่งเดือนนะมงคลอ่ะพี่ฟองบอกกดหนึ่งนะคะพร้อมทรัพย์พี่กิ่งบอกกดหนึ่งพร้อมทรัพย์โอ้ย
ดูกันครับผมใครจะชนะ <laughs>
พี่ยิ้มบอกกดหนึ่งพร้อมทรัพย์อ่ะพร้อมทรัพย์พี่คนเชียร์หลายแถว โอ้ย
เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ
อ่ะกดสองพี่วิบวิบนะกดหนึ่งพี่มาลีนะคะอ่ะ อ่ะทักทายกันเข้ามาได้นะคะพี่จุฑามาศนี่กดสองมาแล้วให้กำลังใจเด็กชายมงคลพี่ดาบอกกดสองนะคะอ่ะ
ฟังพี่จอยพากไปนะครับผม
นี้ พี่อ่าเดี๋ยวขอเป็นภาษาไทยได้ไหมคะพี่ตัวเองฟังสัญญาณด้วยนะถ้าเป่านี่คือน้องต้องวิ่งมาที่อาหารนะคะ ต้องชูงวงมาเลย ปาดมงคลมงคล
ผม
มงคลนะมงคลนะ
สตาร์ทเครื่องรอแล้ว
เชียร์หนึ่งเชี ชียร์สองเลยค่ะเชียร์ทั้งรักทั้งคู่ อ้าวพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม
จะเอาไม่อยู่ <laughs> ครับ
พร้อมจะได้เล่นขี้โกง เออ พร้อมบ่พร้อม อ้าว
เอาเลยมาเลยมาเลย
มงคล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  มงคลมงคล
ดูเด็กเชียร์ เด็กก็เชียร์
คิดจะแก้
โอ้มงคลไวเลยมงคล มงคลไวแล้ว สงสัยมงคลจะชนะหรือเปล่าเนี่ย
หมดนะเก็บกระมังด้วยนะ
นั่นนั่นเหลือนั่นเด้อมงคลนั่นอย่าโกงเด้อ
โอ้
ไว้มงคลมงคลมงคล
นั่นนั่นหนุมานี่หนุมานี่
เร็ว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 เทพร้อมจ้า
เรากินชาวันนี้
มงคลมงคล
เอาคนโกงเอาคน
มงคลมงคลมงคล มงคล
<laughs>
เสมอสิเสมอมันเยอะเด้อวันนึงเสมอเสมอ จบนะคะเสมอนะคะ
ขอบคุณครับผมเนาะด้วยครับขาด้วย ครับผม
โอ้ย
ผลออกที่เสมอกันนะครับผม
เก็บเก็บ เก็บผักมาเก็บผักใส่ แม่แม่ทองควัน ขอบคุณน้องพร้อมทรัพย์นะที่มาทำให้คึกคักนะ
ซุปตาวังทะลุทั้งคู่นะครับเนี่ย
รายการต่อไปนะกิจกรรมต่อไปนะ
อ๋อแล้วจะมีโชว์ต่อนะครับเนี่ย
นะกับน้อง ดอนนี่เหรอ
มีวอร์มมีวอร์มด้วยครับผม
น้องขวัญ ดอนนี่ไว้ก่อนเอาไปก่อนเซ็นไปก่อนเพิ่นว่าโอ้ยโอ้ย อ่ะนะคะคู่นี้ก็จะมาเล่นฮูลาฮุป ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูความสามารถของน้องแต่ละเชือกนะคะระหว่างดอนนี่นะคะกับน้องขวัญนะคะ
ดอนนี่กับน้องขวัญนะครับผม
ดอนนี่
สองเชือกนี่
สี่ขวบนะคะน้องขวัญ
นี่เดี๋ยวนอนนี่จะมาโชว์นะครับผม
เก้าขวบนะคะจะมาเล่น
น้องขวัญด้วย
ฮูลาฮุปให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมได้ดูนะคะ เอฟ ซี ได้ชมนะพร้อมไหมพร้อมพ่อควาน เอาห่วงใส่ ห่วงใส่งวงน้องไว้ก่อนอย่าเพิ่งหมุนนะฮะ ฟังสัญญาณจากควานจอยด้วยนะฮะแล้วหมุนได้เลยพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม
ไปหมุนไปเต้นด้วย เต้นด้วย เต้นไป เต้นไปเต้นด้วยเต้นไป
โอ้ยสู่เขาใดบ่เนาะข้างซ้ายมือแม่โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
เออหมุนแล้ว
มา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 
ตอนนี้หมุนละ
โอลาลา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 โอ้ นี่
เต้นไปเต้นไปเต้นหมุนไป
ปักปัก
เต้นไป เต้น
เต้นด้วย
เอาเพลงเพลงเพลงเอากองเชียร์เพลงเร็วแดนเซอร์เพลงเร็วมาหน่อย เพลงเลยเฮ้ยนอนลงนอนลง นอนลง นอนลง
นี่ไงนี่ไง
นอนลง
นี่ไง
นอนลงนอนลงเนี่ยนอนลง หมุนไปเต้นไป
ลีลาใครจะกินขาดกว่ากันนะเรามาชมไปพร้อมๆกันนะโอ้
หมุนเสียงด้วยเสียง เสียงไป เสียงเวลาเนี่ยเสียง
เก่งเก่งเก่ง ยกล้อด้วย
เต้นไปเต้นเต้น เต้นเสียงด้วย เสียงเสียง
นั่นแหละ
เสียงแล้วเสียงเต้นไปเต้นไป เต้นเสียงด้วยเสียงดี
อ่า โอเคนะตบมือให้น้องหน่อย อ่ะ เอาเราก็จะให้อาหารน้องนะฮะให้เป็นรางวัลนะฮะเชือกละหนึ่งตะกร้านะ เชือกไหนมีความสามารถนะควาญจอยก็จะสนับสนุนให้ทานอาหาร
ตัดภาพมาดูที่สองซุปตาน้อยของเรานะครับผม นี่ เมื่อกี้ก็แข่งกันเรียบร้อยเสมอกันไป ก็มีหลายๆเชือกเลยทีเดียวครับผมวันนี้ เท่าที่สอบถามก็ได้ความว่าเยอะกว่าเมื่อวานนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เขาคงจะให้น้องช้างนะครับได้ทานอาหารที่พ่อแม่พี่น้องนะครับได้สนับสนุนมานะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาต ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมอ่าก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ